น้ำได้ครึ่งทางแล้วค่ะ นี่ค่ะ เหลือตรงนี้นิดนึง เรายังปรับนาไม่เสมอสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันยังมีสูงสูงต่ำๆบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นิดหน่อย ค่อยๆดูไปว่าตรงไหนสูงตรงไหนต่ำอะค่ะ อะไรลูก เจอกันแล้ว หมาก็หมาเจอกันแล้ว เจอกันแล้ว อย่ากัดกันนะ ดูดิ ปลูกอะไรไปตอนนี้ช่วงนี้นะ โอ้ สงสารจัง ก็เลยยังไม่ต้องลงอะไรมาก เอาแค่ที่เราลงไปแล้ว แล้วก็ดูแลให้ดีค่ะ สงสารมากเลยอะ เหี่ยวหมดเลย ยิ่งรดยิ่งเหี่ยวเลยอะ มะพร้าวก็โอเคค่ะ เอาฟางมาวางคู่ให้เขาอย่างนี้เขาก็เขียวสดชื่นมากเลย นี่ค่ะ ก็โอเคอยู่ เนี่ยทุกอย่างก็ต้องดูแล ดูแลที่เราปลูกไปแล้วดูแลไปก่อนช่วงนี้เพราะว่ามันแดดร้อนมากค่ะ ไม่ไหวเลย เหนื่อยเลยเดินยังเหนื่อยเลยอะเดินเจอแดดเดินยังเหนื่อยเลย นี่ค่ะ เนี่ยใครจะอยากให้มาเนี่ยมาแล้วก็มาเดินลุยข้าวแม่ขึ้นมาเลยแน่ แน่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนถังถังเดี๋ยวโดนกับคุณแม่เดี๋ยวโดน นี่ค่ะมะพร้าว ช่วงนี้เขาต่อยอดดีมากเลยค่ะ แต่ไม่ได้รดน้ำเลย เขาอยู่ใกล้น้ำอย่างนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากค่ะ แต่ปลูกอย่างอื่นต้องดูแลอย่างดีมากกว่านี้เลยโอ้โหแบบสุดๆอะ เห็นแล้วสงสารเลยอะ แถบนู้น แถบข้างในนู้นนะคะแห้งแล้งเลยเปิดน้ำใส่เดี๋ยวรอวันนี้เปิดน้ำนี้ใส่นี่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ จะไปรดน้ำกล้วยนิดหน่อยสงสารมากเลยเหี่ยวเลยคอตกเลยอะ ต้นหักเป็นแถวๆเลย เนี่ยค่ะถ้าเราไม่ดูแลเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ยิ่งได้ต้นมาไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ปลูกไปเขาก็ไม่โต ไม่เป็นไรค่ะเรา เพาะไว้สำรองอยู่ค่ะเดี๋ยวหน้าฝนถ้าตัวไหนไม่ดีเราก็งัดออกแล้วก็ปลูกใหม่จะได้ไม่ต้องเสียเวลา แต่ถ้าเขาได้น้ำก็โอเคค่ะ บางทีเรารดคนเดียวก็ไม่ไหวปล่อยตามธรรมชาติเลย ดูผักหวานดิ ยิ่งรดยิ่งเหี่ยวปล่อยไว้เงี้ยเสียเวลา เนี่ยตายแล้วต้นนี้ เนี่ยตะไคร้สวยมากเลยค่ะ